สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างช่วงนี้ดูซีรีส์เรื่องอะไรกันบ้างเอ่ยนะคะ ช่วงนี้นะคะไม่ค่อยมีซีรีส์อะไรที่โดดเด่นเด้งดึงดังออกมาแบบเด่นๆนะคะ ก็เลยทำให้หวานมีเวลาไปกดดูเรื่องโน้นเรื่องนี้ค่ะ ก็ไปเจอเรื่องนี้ขึ้นมานะคะ Live or Love ค่ะ ก็ดูแล้วก็น่าสนใจดีนะ คือมันก็เพลินๆแต่ก็เดาทรงของเรื่องได้นะคะ เป็นแนวพล็อตที่หลายๆคนชอบกันก็คือเมื่อศัตรูเก่านั้นกลายมาเป็นสามีภรรยากันนะคะ ให้บรรยากาศแบบหลังแต่งงานแล้วจะคล้ายๆ Mr. and Mrs. Smith ค่ะเพื่อนๆสำหรับเรื่องนี้มี 24 ตอนนะคะ ก็ on air ตั้งแต่วันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะคะ ก็จะ on air ไปจนถึง 6 กุมภาพันธ์นี้แล้วล่ะค่ะ ปี 2025 ใกล้จะจบแล้วนะคะ เรื่องนี้มีเพียงแค่ 24 ตอนเท่านั้น มาดูเป็นเพื่อนหวานได้ที่ VTV นะคะสำหรับเรื่องนี้มันจะมีการผสมผสานเนาะจินตนาการเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่ามันเป็นซีรีส์แนวปัจจุบันที่เอาเทคโนโลยีของยุคดิจิทัลเนี่ยเข้ามาด้วยนั่นเองค่ะ ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของจินตนาการนะคะ อย่างเช่นว่าตัวละครนั้นสามารถจะข้ามกำแพงมิติแล้วก็พบกับการผจญภัยที่ไม่เหมือนใครได้ค่ะ แล้วก็เนื้อหาของเรื่องนะคะ จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างความรักแล้วก็จินตนาการเอามา mix and match กันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใหม่นะ จะใหม่แต่ว่าถ้าทรงของเรื่องของความรักแล้วก็การแข่งขันทางธุรกิจก็ถือได้ว่า มันจะเหมือนกับเรื่องอื่นๆ แต่ว่ามันจะเพิ่มความเป็นโลกเสมือนเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ ลูกที่ถูกทอดทิ้งของครอบครัวที่ร่ำรวยไฮโซนะคะ ทั้งคู่เลยก็จะต้องมามีความสัมพันธ์แบบทั้งรักทั้งเกลียดภายใต้ตัวตนสองด้านค่ะ ก็คือคนหนึ่งนางเอกนะคะ ฟังลี่รับบทโดยลู่หยางหยางนะคะ ก็น่ารักดีเนาะ เป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้น แล้วก็มีความเยือกเย็นจนเป็นคนเย็นชาในโลกของธุรกิจค่ะ อีกคนหนึ่งคืออันหางนะคะ อันหางก็คือพระเอก รับบทโดยจางเย่านั่นเองนะคะ ก็เป็นนักแสดงที่อายุยังน้อยนะ แต่ว่าได้เล่นบทที่ต้องมีวุฒิภาวะก็เป็นผู้ที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ ก็ฉลาดด้วยในบทค่ะ แต่ว่าต่อมานะคะ ตัวละครอันหังเนี่ยได้รับอุบัติเหตุอย่างกระทันหันนะคะ ก็ทำให้เขานั้นเข้าไปพัวพันกับโลกแห่งเกมอันลึกลับขึ้นมาค่ะ ที่นี่นะคะในโลกแห่งเกมเนี่ยพวกเขาไม่ใช่ศัตรูคู่อาฆาตในโลกธุรกิจอีกต่อไป แต่ว่าภายนอกเกมส์นะคะ พวกเขาเป็นคู่ศัตรูกันค่ะ ทีนี้นะคะ ในเกมเนี่ยก็กลายเป็นว่าทั้งฟังลี่นางเอกแล้วก็ทั้งอันเฉิง ซึ่ง ในตัวของเกมนั้นใช้ชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือนางเอกใช้ชื่อว่าฟังลี่ลี่ ส่วนพระเอกชื่อใช้ชื่อว่าอันวี่เซินนะคะ ก็ทั้งคู่ก็ถูกบังคับว่าในเกมนั้นเป็นสามีภรรยากันค่ะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวตนครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้ในเกมทั้งคู่นั้นเต็มไปด้วยพลังงานสูงมากเลยนะคะ Mr. and Mrs. Smith ในเกมค่ะ ก็ต้องมาแบบเล่นเกมด้วยกันนะคะ ข้ามอวกาศแล้วก็แบบอุ้ยปิ้ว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 เลยนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นพล็อตที่น่าตื่นเต้นดีค่ะ แล้วก็ชอบในส่วนที่เรื่องนี้มันกระชับนะเพื่อนๆ มันไม่มีความยืดเยื้อเลยนะคะ ตัดต่อได้รวดเร็วมากค่ะ แล้วทางสำหรับเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นละครที่มันไม่ใช่ละครแบบรักแค่ธรรมดา แต่ว่ามันได้ผสมผสานกับโลกดิจิตอลเข้าไปด้วย แล้วก็แต่ในเกมนั้นนะคะ ก็แต่ละเกมจะมีภารกิจที่จะต้องทำอย่างชาญฉลาดค่ะ ก็ทำให้เนื้อเรื่องเต็มไปด้วยความระทึกใจตื่นเต้นนั่นเอง นอกจากที่ว่าจะทำสำเร็จไหมแล้วก็ยังจะทันเวลาไหมนะคะ ทีนี้ไอ้โลกเสมือนเนี่ยค่ะ ก็คือในเกมเนี่ยนะคะ ต่างคนต่างก็ช่วยกันปฏิบัติตามภารกิจที่ระบบมอบหมายให้ค่ะ แล้วทีนี้มันก็จะมีบางภารกิจนะคะ ที่ตัวละครทั้งคู่ที่อยู่ในเกมนั้นต้องเกิดความขัดแย้งกันเอง พวกเขาก็จะต้องหาทางกลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงให้ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของพระเอกนางเอกจะเป็นแบบเกลียดรักเกลียดรักแล้วก็ศัตรูแล้วก็เพื่อนสลับไปอย่างนี้แหละค่ะ แล้วแต่ว่าภารกิจที่อยู่ในเกมนั้นจะต้องแบบทำให้พวกเขามีความสัมพันธ์กันแบบไหนอะนะคะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือคำว่าความสัมพันธ์แบบไหนก็คือถึงแม้ว่าจะเป็นคู่แต่งงานกันในเกม แต่ว่าความรู้สึกในแต่ละภารกิจนะคะก็คือแล้วแต่ว่าเขาจะอยู่ในภารกิจแบบไหน แล้วก็ความรู้สึกจะเป็นแบบไหนคือจะรักไหมหรือว่าจะเกลียดกันนะคะโดยผิวเผินนะคะ พวกเขานั้นเป็นคู่รักกันค่ะ แต่ว่าความจริงมันก็มีอะไรที่แฝงอยู่นะคะ แม้ว่าฟังลี่เนี่ยกับทางอันหังนั้นจะกลายมาเป็นสามีภรรยากันในเกมค่ะ แต่ทั้งคู่นั้นรู้ดีอยู่ในใจนะคะ ว่าไอเนี้ยมันเป็นสิ่งสมมุติขึ้น เป็นเพียงความพยายามอย่างผิวเผิน เพื่อที่จะทำภารกิจให้สำเร็จเท่านั้นนะคะ พวกเขาเนี่ยต่างก็มีแรงจูงใจแอบแฝงของตนเอง แล้วก็แอบแข่งขันกันอย่างลับๆค่ะ พยายามที่จะขัดขวางภารกิจนะคะของกันและกันเพื่อให้ได้รับชัยชนะในครั้งสุดท้ายนะคะ อย่างไรก็ตามในโลกแห่งความเป็นจริง แล้วก็ในเสมือนเนี่ยเอามาผสมผสานเข้าด้วยกันคือความรู้สึกแล้วก็ความเขาเรียกอะไรความนึกคิดของทั้งคู่เนี่ยมันอยู่เหมือนกันทั้งสองโลกเลยนะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองนะคะก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างเงียบๆค่ะ ในขณะที่พวกเขาก็ต่อสู้เคียงข้างกันไปนะคะเผชิญกับการทดสอบชีวิตแล้วก็เสี่ยงกับความตาย ซึ่งก็มีซ้ำแล้วซ้ำเล่าเช่นเดียวกันนะคะทำให้พวกเขาก็เริ่มที่จะเข้าใจกันในเวลาต่อมาค่ะ แล้วก็กลายเป็นความรักนะคะที่ลึกซึ้งนั่นเองค่ะ ก็เรื่องนี้ไม่ได้ดูยากอะไรนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าเราต้องมีจินตนาการนิดหนึ่งว่าโอเคตอนนี้พระเอกนางเอกอยู่ในโลกความแห่งความเป็นจริงแล้วก็เอาละตอนนี้พระเอกกับนางเอกเข้ามาในโลกของเกมนะคะเพราะว่าในเรื่องมันก็จะมีการเล่าเรื่องแบบสลับกันอย่างนี้แหละไปมานะคะความรักข้ามมิติแล้วก็เป็นการท้าทายของกฎของระบบอย่างกล้าหาญอีกด้วยค่ะแล้วก็ทางด้านของทั้งคู่ชอบเล่นเกมไงก็ยังคงสำรวจแล้วก็ทดลองในโลกแห่งเกมต่อไปนะคะไม่มีใครอยากจะถอนตัวเลยค่ะและในที่สุดก็ได้ค้นพบความลับเบื้องหลังระบบแล้วก็ทำงานร่วมกันในการเขียนนะคะโปรแกรมกฎเกณฑ์ใหม่มันซะเลยค่ะกระบวนการนี้ก็เต็มไปด้วยภูมิปัญญาแล้วก็ความกล้าหาญนะคะแล้วก็ยังช่วยให้เรานั้นสามารถมองเห็นความฉลาดแล้วก็ความงามของจิตใจของธรรมชาติของมนุษย์คนดีๆอีกด้วยนะคะความสำเร็จของพวกเขาก็จะไม่เป็นแค่เพียงชัยชนะเหนือโลกเสมือนจริงเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังเป็นการตอบโต้ที่ทรงพลังต่อข้อจำกัดต่างๆนะคะในโลกแห่งความเป็นจริงอีกด้วยค่ะก็สำหรับเรื่องนี้เนาะหวานว่าบทละครเขาแปลกใหม่ดีนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคน คือวงการของไทยเองอ่ะก็ต้องการเช่นเดียวกันสำหรับแบบละครแบบแนวใหม่ๆบทละครที่มีจินตนาการนะคะหวานว่ามันเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ <laughs> ก็อยากจะให้เมืองไทยมีบ้างนะคะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะดาราก็มีทักษะการแสดงที่ดีมากอย่างคุณจางเย่าพวกเราเห็นฝีมือของเขามายาวนานแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเขาต้องรอบทที่มันจะพาเขาไปปังปุริเย่ให้ได้อะค่ะแต่ว่าสำหรับการรับผิดชอบในตัวละครของคุณจางเย่าไม่มีเรื่องไหนที่พวกเราผิดหวังกับการแสดงของเขาเลยนะคะส่วนสำหรับคุณลู่หยางหยางนั้นนะคะก็หวานไม่ค่อยได้ดูผลงานของเธอแต่พอมาดูเรื่องนี้ก็ดูเธอเล่นเป็นธรรมชาติดีนะคะเธอก็สวยดีก็ขอให้มีผลงานมากขึ้นเรื่อยๆเราจะได้แบบคุ้นหน้าคุ้นตานะคะมากขึ้นกว่านี้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้น่าสนใจมากเลยนะคะก็อยากจะให้เปิดใจลองดูกันคือมันเป็นแบบโลกของจินตนาการด้วยแล้วก็มีพล็อตที่เป็นแบบโลกแห่งความเป็นจริงแล้วก็ข้อดีก็คือมันตัดต่ออย่างรวดเร็วนะคะกระชับค่ะเนื้อเรื่องไม่มีแบบยืดเยื้อนะคะก็แค่24 ตอนเองด้วยใกล้จบแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็มากดดูเนาะ Live or Love ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ